กลางป่าลึก ท่ามกลางหมู่เมฆไม้นานาพันธุ์ ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน ยืนต้นทอดยาวไปเป็นแนวเหมือนใครมาปลูกเอาไว้ ดวงจันทร์กลมโตทอแสงลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาพอรำไร กองไฟถูกจุดขึ้นจนสว่างจ้า เสียงของแมลงไพรในตอนหัวค่ำกรีดปีกขับขานจนดังระงมไปทั่วทั้งผืนป่า พระอาจารย์ชื่นและเณรน้อยออกธุดงค์ผ่านป่าอันรกชัฏมาหลายวันแล้วจุดประสงค์เพื่อโปรดสัตว์และหาที่สงบบำเพ็ญเพียรภาวนา ด้วยพระอาจารย์ชื่นแก่ชรามากแล้วร่างกายจึงไม่ทนทานต่อแดดลมฝนเหมือนในสมัยตอนหนุ่มๆพระอาจารย์ชื่นจึงเริ่มมีอาการอ่อนแรงเพราะพิษไข้ป่า เณรน้อยมองดูร่างของพระอาจารย์ที่มีอาการไม่สู้ดีนัก จึงกล่าวออกมาอย่างเป็นห่วงว่า กระผมว่าพระอาจารย์อาการยังไม่ดีขึ้นเลย ให้เณรออกไปหายาสมุนไพรให้เถอะขอรับ พระอาจารย์ชื่นมองหน้าเณรน้อยอย่างเอ็นดู ก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบว่า ไม่ต้องหรอกเณร อาจารย์ไม่สามารถฝืนชะตากรรมได้แล้ว ไข้ป่านี้ก็กินร่างกายของอาจารย์มาหลายวันเกินไป และคงถึงคราวที่อาจารย์จะต้องละสังขารแล้วพระอาจารย์รู้ตัวดีว่าคงผ่านคืนนี้ไปไม่ได้หรอกไม่นะอาจารย์อาจารย์จะต้องไม่เป็นอะไร ถ้าไม่มีอาจารย์แล้วใครจะเป็นผู้ชี้ทางธรรมะให้เณร เณรน้อยพูดด้วยน้ำตาที่คลอเบ้า พระอาจารย์ชื่นจึงกล่าวออกมาว่า ฟังข้าให้ดีนะเณรน้อยแม้ว่าร่างกายของข้าจะดับดิ้นสิ้นไป แต่ธรรมะจะยังคงอยู่ในใจของเจ้าเสมอเจ้าจงรับฟังคำสอนของข้าให้ดี ว่าแล้วพระอาจารย์ชื่นก็ประคองร่างลุกขึ้นมาก่อนที่จะใช้ปลายนิ้วแตะกลางหน้าผากของเณรน้อยเพื่อเบิกจิตสืบทอดวิชาพร้อมพูดสำทับออกมาว่า เจ้าจงจำคาถาบทนี้ไว้ให้ดีนะมันคือคาถาสะกดภูตผีวิญญาณจงฝึกให้บรรลุถึงแก่นของธรรมะอย่างแท้จริงแล้วมันจะมีพลังอย่างมหาศาล ว่าแล้วพระอาจารย์ชื่นก็ท่องสวดมนต์คาถาเบาๆแต่ดังกึกก้องกังวาน พลันก็เกิดแสงสีทองอร่ามส่องออกมาจากมือของท่าน แล้วค่อยๆซึมซับเข้าไปสู่ร่างกายของเณรน้อย และสุดท้ายนี้อาจารย์ขอให้เณรจงอย่าหวาดหวั่นต่อความกลัวที่อยู่ภายในใจ จิตใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นแหละที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ สิ้นเสียงคำพูดของพระอาจารย์ชื่นท่านก็หมดลมหายใจอยู่ในท่าขัดสมาธิ เณรน้อยก้มลงกราบท่านด้วยความอาลัยเสียงสายลมพัดผ่านจนทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ส่งเสียงร้องออกมาเป็นทอดๆราวกับว่าพวกมันจะมาร่วมไว้อาลัยด้วย หลังจากเณรน้อยจัดการฝังร่างของพระอาจารย์เสร็จ ก็เป็นเวลาเช้าแล้วเสียงไก่ขันออกไปเป็นทอดๆฝูงนกกาบินออกจากรังส่งเสียงเจื้อยแจ้ว เณรน้อยแบกกลดเดินสะพายย่ามท่ามกลางพื้นป่าที่รกชัด พอตะวันคล้อยลอยต่ำจนมาถึงเย็นยำเณรน้อยก็ทำการปักกลดอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ความมืดเริ่มแผ่ปกคลุมเข้ามาทุกขณะ แต่ในค่ำคืนนี้บรรยากาศมันช่างเงียบเหงาวังเวงเป็นยิ่งนักเพราะไร้ซึ่งเสียงของแมลงไพรออกมากับขานอย่างที่เคยเป็น แต่เณรน้อยก็ไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นแต่อย่างใด ยังคงนั่งขัดสมาธิปิดตานิ่งทำเจริญสมาธิอยู่ในมุ้งกลด ทบทวนคาถาที่พระอาจารย์สืบทอดให้ด้วยใจที่แน่วแน่ แต่ในความมืดสงัดของราวไพรนั้นได้มีบางสิ่งบางอย่าง ที่มันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด มันเป็นอสูรกายตนหนึ่งที่มีลวดลายคล้ายกับเสือรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ ร่างกายสูงใหญ่ดวงตาสีแดงฉาน มันมีเขี้ยวและกรงเล็บที่แหลมคมปานใบมีด มันซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้จ้องมองเณรน้อยด้วยความหิวกระหาย ด้วยดวงตาที่วาวโรด มันพึมพำขึ้นมาเบาๆด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่าเจ้ามนุษย์ตัวน้อยเจ้าจงมาเป็นอาหารของข้าเถิด ว่าแล้วเจ้าอสูรกายร้ายก็ย่ำเท้าเสียงดังสวบสาบมาหยุดอยู่หน้ากลดของเณรน้อย เณรน้อยลืมตาขึ้นราวกับว่ารู้ตัวอยู่ก่อนแล้ว แต่เณรน้อยก็ไม่ได้มีอาการแตกตื่นลนลานแต่อย่างใดมองร่างที่อยู่ตรงหน้าก่อนที่จะเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบว่า เจ้ามาเพื่อเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอย่างนั้นหรือ เงื้อ เจ้ามนุษย์ตัวน้อยเจ้าคงไม่รู้ว่าที่แห่งนี้มันถิ่นของข้าใครที่หลงเข้ามาจะต้องกลายเป็นเหยื่อของข้าทั้งนั้น <laughs> มันส่งเสียงหัวเราะออกมาจนเห็นเขี้ยวคมแวววับ แต่เณรน้อยก็ส่งเสียงพูดออกมาเชิงเตือนสติว่า ธรรมะได้สอนไว้ว่า สรรพชีวิตทุกชีวิตย่อมมีดีและชั่วอยู่ในตัวเจ้าจงหยุดก่อกรรมก่อเวรเสียเถิดแล้วเจ้าจะพบกับทางสว่างเฮ้อ คิดจะมาสั่งสอนข้าอย่างนั้นหรือข้าว่ามาเป็นอาหารข้าดีกว่านะ เจ้าอสูรกายร้ายหัวเราะออกมาอย่างลิงโลด ก่อนที่มันจะทะยานลอยตัวอยู่กลางอากาศหมายจะใช้กรงเล็บที่แหลมคมตะปบเณรน้อยให้ดับแดดิ้นไป แต่เณรน้อยที่รอท่าอยู่แล้วยกมือขึ้นพนมและโอมอ่านคาถาออกมาอย่างรัวเร็วจนเกิดเสียงดังกึกก้องกังวาน โอมมหาโพธิสัตว์อาภาสิทธิปราบพาราวิชาสะกดมาร เมื่อเณรน้อยท่องคาถาจบคาบ พลันแสงสีทองก็เปล่งออกมาจากฝ่ามือของท่าน แสงธรรมจากอำนาจของพระพุทธคุณมุ่งไปปะทะร่างของเจ้าอสูรร้ายจนมันร้องลั่นออกมาอย่างเจ็บปวด บนผิวหนังเริ่มมีรอยไหม้เกรียมเป็นสีดำโอ้ยปวดแสบปวดร้อนเหลือเกินแต่อย่าคิดนะว่าบาดแผลแค่นี้ข้าจะยอมแพ้เจ้านะ ว่าแล้วเจ้าอสูรกายร้ายก็พยายามพุ่งตัวเข้ามาใหม่อีกครั้ง และในขณะที่มันใกล้จะถึงมุ้งกลดของเณรน้อยอยู่ดมารอแล้ว เณรน้อยจึงสะบัดฝ่ามือออกไปอีกครั้ง แสงสีทองสว่างจ้าขึ้นมาอีกคำรบมันพวยพุ่งเข้าใส่ร่างของอสูรกายร้ายอย่างหนักหน่วงและรุนแรง ส่งผลให้มันกระเด็นกลิ้งลอยคว้างถอยหลังไปหลายวา เลือดสีแดงเข้มเริ่มไหลออกมาจากปาก เจ้าอสูรกายร้ายเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างเห็นได้ชัดก่อนที่มันจะเปล่งเสียงออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวว่า ครั้งนี้ข้าจะขอฝากเอาไว้ก่อนแล้วข้าจะกลับมาทวงคืน ว่าแล้วมันก็กระโจนตัวหายเข้าไปในความมืดของราวไพร ทิ้งไว้เพียงเสียงคำรามที่ดังขึ้นกึกก้องป่า เณรน้อยนั่งสงบนิ่งมองร่างที่เพิ่งผละออกไปด้วยใจที่เวทนาสงสารเหมือนว่าท่านจะล่วงรู้อะไรบางอย่าง แล้วเณรน้อยก็ปิดตาลงเข้าฌานสมาธิต่อ พอรุ่งเช้าวันใหม่หลังจากเณรน้อยรอดพ้นจากการโจมตีของอสูรกายร้าย ก็รีบถอนกลดก่อนที่จะออกธุดงค์ไปในไพรลึกอย่างไม่รู้ทิศทาง แต่เพียงครู่เดียวเณรน้อยก็มาถึงชายป่าที่มีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ เณรน้อยเมื่อเห็นอย่างนั้นก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขอบิณฑบาตหล่อชาวบ้านก็เข้ามาใส่บาตรกันอย่างพรั่งพร้อมเพราะนานๆครั้งจะมีพระธุดงค์ผ่านเข้ามาสักที แต่เณรน้อยลอบสังเกตเห็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันช่างดูเงียบเหงา ผู้คนที่เดินผ่านไปมา ใบหน้าล้วนแต่มีความหวาดหวั่นพลันพลึง บางหลังคาเรือนมีรอยไฟไหม้และเศษบ้านเรือนพังเสียหาย ราวกับว่าที่นี่เคยมีการต่อสู้กันขึ้น เมื่อเณรน้อยฉันเช้าเสร็จก็เลือกปักกลดที่ริมป่าท้ายหมู่บ้าน ไม่นานก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา แต่ละคนล้วนมีสีหน้าเคร่งเครียด แล้วชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหวัง แกบอกว่าแกเป็นผู้ใหญ่ปกครองดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ แกเอ่ยถามเณรน้อยด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำว่า นมัสการครับเณรน้อยกระผมอยากจะถามว่าเหตุไฉนถึงได้มาปักกลดอยู่ที่นี่ล่ะ แล้วท่านมาเพียงลำพังอย่างนั้นหรือ เอออาตมาออกธุดงค์มาหลายวันแล้ว พอเห็นหมู่บ้านแห่งนี้ จึงตั้งใจจะปักกลดอยู่ที่นี่ และอันที่จริงก่อนหน้านี้อาตมาไม่ได้มาเพียงลำพังหรอก แต่อาตมามากับพระอาจารย์ แต่ว่าท่านได้มรณภาพเพราะเป็นไข้ป่านะ อาตมาจึงเดินทางมาเพียงลำพัง เมื่อทุกคนได้รับฟังเรื่องราว ก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ แต่ผู้ใหญ่หวังก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆว่า เออ แต่ที่กับผมถามเณรออกไปอย่างนั้น ก็เพราะว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยนะครับ อืม อย่างนั้นหรือ แต่อาตมาไม่ได้กังวลต่อภัยอันตรายใดๆหรอก ที่ใดมีธรรมะ ที่นั่นย่อมเป็นที่พักพิงของอาตมา ผู้ใหญ่หวังเมื่อได้ฟังอย่างนั้น ก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนที่จะเอ่ยออกมาอีกว่า หากท่านยืนกรานเช่นนี้ กระผมต้องขอบอกความจริงแล้วล่ะ ความจริงอะไรหรือโยม เออ ก็ที่นี่มีอสูรกายร้ายหน้าตาคล้ายกับเสือ ออกมาอาละวาดทุกคืน มันทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บล้มตายไปหลายคนแล้วล่ะ กระผมเกรงว่าหากเณรยังปักกลดอยู่ที่นี่ อาจจะตกเป็นเหยื่อของมันได้นะครับ เณรน้อยนั่งฟังอย่างสงบนิ่ง ก่อนที่จะเอ่ยออกมาว่า ทุกชีวิตมีเกิดก็ต้องมีดับไปตามกรรม อาตมาไม่หวาดหวั่นต่อความตายหรอก แต่เณรครับ กระผมว่าเณรเชื่อพวกเราเถอะ คืนนี้เข้าไปปักกลดในหมู่บ้าน อย่างน้อยก็ให้พวกเราได้ดูแลความปลอดภัยของท่านเถิด ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวออกมาอย่างเป็นห่วง เออ แต่อาตมาอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสย่อมปลอดภัยเท่ากับอยู่ใต้หลังคา มิจำเป็นต้องหลบภัยใดๆทั้งสิ้น ผู้ใหญ่หวังมองเณรน้อยด้วยความชื่นชม ก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างจนใจว่า หากท่านมีจิตใจแน่วแน่อย่างนี้ พวกกระผมก็ไม่อาจขัดท่านได้ แต่ถึงอย่างไรซะ ก็ขอให้เณรโปรดระวังตัวด้วยนะขอรับ พวกกระผมขอกราบลา อืม อาตมาขออนุโมทนาในความเมตตาของโยมทั้งหลาย แต่ขอให้วางใจเถิด ธรรมะย่อมคุ้มครองทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัย ชาวบ้านทุกคนพยักหน้ารับน้อยๆก่อนที่จะกราบลาและเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้าน ในขณะที่เณรน้อยหลับตาภาวนาท่ามกลางสายลมเย็นยามหัวค่ำ ในกลางดึกคืนเดือนดับหมู่บ้านที่เคยเงียบสงบกลับถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศอันน่าสะพรึง เสียงสายลมพัดหวีดหวิวราวกับมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนตัวอยู่ในเงามืด ลุงชาติที่ลงมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ต้องร้องออกมาอย่างแตกตื่นลนลานเมื่อเห็นเจ้าอสูรกายร้ายยืนจังก้าอยู่ที่ลานหน้าบ้าน ทุกคนตื่นเร็วมันมาแล้วเจ้าอสูรกายมันมาอีกแล้ว เสียงร้องเอะอะโวยวายของลุงชาติ ปลุกให้ทุกคนตื่นมาจากการหลับไหล ผู้ใหญ่หวังคว้าอาวุธปืนที่แขวนอยู่ชายฝาก่อนที่จะลงมาจากเรือนอย่างเร่งรีบ เมื่อลงมาถึงก็เห็นเหล่าชาวบ้านอีกหลายคนกำลังยืนเผชิญหน้ากับมันอยู่ เจ้าอสูรกายร้ายมันหัวเราะออกมาจนกึกก้อง คืนนี้ข้าจะกินพวกเจ้าทั้งหมด ว่าแล้วเจ้าอสูรกายร้ายก็พุ่งเข้าหาชายคนหนึ่งที่ยืนถือหอกอยู่อย่างรวดเร็ว ชายคนดังกล่าวใช้หอกแทงไปที่ตรงลำตัวของมันจนสุดแรง แต่ทว่าชายคนนั้นก็ต้องเบิกตาโพลงเมื่อหอกของเขาแทนที่จะเสียบทะลุร่างของมันกลับหักออกเป็นสองท่อน เอ้ยนี่มันอะไรกันทำไมอาวุธของข้าถึงไม่สามารถระคายผิวมันเลยล่ะ ชาวบ้านคนดังกล่าวเอ่ยออกมาด้วยอาการที่แตกตื่น เจ้าคิดว่าของเล่นพวกนี้จะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นหรือ ว่าแล้วเจ้าอสูรกายร้ายก็ฟาดกรงเล็บใส่ชายคนนั้นอย่างหนักหน่วง ส่งผลให้ชายผู้โชคร้ายคนนั้นร่างปลิวลอยไปไกลก่อนที่จะตกลงมาบนพื้นจนได้ยินเสียงกระดูกหัก ชายผู้นั้นขาดใจตายไปในทันที ผู้ใหญ่หวังกัดฟันแน่นก่อนที่จะพูดออกมาอย่างโกรธแค้นว่า คืนนี้ข้าจะฆ่าเองให้ได้ ว่าแล้วผู้ใหญ่หวังก็ยกปืนขึ้นประทับไหล่แล้วลั่นไกออกไปในทันที เสียงดังปัง ลูกกระสุนพุ่งแหวกอากาศไปปะทะร่างของมันอย่างเหมาะเหม็ง จนร่างของมันเซถลาถอยหลังไปสามสี่ก้าว แต่ทว่าลูกกระสุนก็มิสามารถเจาะเข้าผิวหนังของมันได้ มันคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวก่อนที่จะกระโจนเข้าหาผู้ใหญ่อย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่หวังที่ปรับเปลี่ยนลูกกระสุนไม่ทันก็ต้องกระโจนตัวหลบ แต่ก็ถูกกรงเล็บของมันฟาดเข้าที่กลางหลัง จนเสื้อผ้ามีรอยฉีกขาด และเริ่มมีเลือดไหลออกมาทะลัก ผู้ใหญ่เป็นอะไรมากหรือเปล่านะ เอ้ยบาดแผลแค่นี้ข้ายังพอทนได้ นี่ทุกคนอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้นะคืนนี้ไม่มันก็เราจะต้องตายไปข้างหนึ่งผู้ใหญ่หวังพูดจบ ลุงชาติที่ยืนถือคบไฟอยู่ก็ขว้างใส่มันไปในทันทีไฟลุกโชนขึ้นตามตัวของมันแต่มันกลับหัวเราะออกมาอย่างเย้ยหยันจนกึกก้อง ไฟแค่นี้จะเผาข้าได้อย่างนั้นหรือ ว่าแล้วมันก็พุ่งเข้าหาลุงชาติใช้กรงเล็บคว้าตัวของลุงชาติเอาไว้ ลุงชาติร้องออกมาอย่างขวัญผวาหวาดกลัว ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะผู้ใหญ่ช่วยข้าด้วย เจ้าอสูรกายร้ายก็ทั้งท่าที่จะใช้คมเขี้ยวขบขย้ำที่ลำคอของลุงชาติผู้ใหญ่หวังเห็นอย่างนั้นจึงร้องออกมาจนเสียงหลงว่า ไม่ไม่นะ แต่ไม่ทันที่เรื่องร้ายๆจะได้เกิดขึ้นกับลุงชาติ ทันใดนั้นก็ได้มีแสงสีทองอ่อนๆส่องออกมาจากราวป่า เงาของเณรน้อยก็ค่อยๆปรากฏขึ้นด้วยใบหน้าที่สงบนิ่งแต่ในตากลับแฝงไปด้วยพลังงานยิ่งใหญ่ เณรน้อยพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งแต่ทรงพลังว่า เจ้าจงหยุดบัดเดี๋ยวนี้ เจ้าอสูรกายร้ายถึงกับชะงักงาน ทำให้ลุงชาติดิ้นรนจนหลุดพ้นจากกรงเล็บของมันมาได้ เจ้าอสูรกายร้ายที่มีดวงตาแดงกล่ำมันฉายแววหวาดหวั่นขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นเณรน้อยก้าวเท้าเดินมาชาวบ้านทุกคนหันไปมองเณรน้อยเป็นสายตาเดียวกัน และพึมพรำออกมาว่า นั่นเณรน้อย เณรน้อยเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของชาวบ้านหันไปดูรอบๆก็มีคนบาดเจ็บล้มตายไปแล้วหลายราย ส่วนเจ้าอสูรร้ายบัดนี้มันจ้องเณรน้อยด้วยความลังเลก่อนที่จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำว่า เจ้าคือเณรน้อยที่ข้าเจอในป่าเมื่อคืนนั้นนี่ อืมใช่แล้วล่ะเจ้าคือผู้ที่ยังวนเวียนอยู่ในว่วงของกิเลส จงหยุดเสียเถิดมิฉะนั้นแล้วอาตมาจะสะกดดวงจิตของเจ้า เจ้าอสูรกายร้ายเมื่อมันได้ฟังอย่างนั้นก็ถึงกับหัวเราะออกมาจนดังลั่น เอื้ออ่ะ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  เจ้าคิดว่าคาถาของเจ้าจะปราบข้าได้อย่างนั้นหรือครั้งที่แล้วข้าประมาทไปหน่อยจึงเสียท่าให้เจ้าแต่ครั้งนี้ข้าจะฉีกร่างของเจ้าออกมาเป็นชิ้นๆเอื้ออ่ะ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  ว่าแล้วเจ้าอสูรกายร้ายก็พุ่งเข้าหาเณรน้อยอย่างรวดเร็ว มันพากรงเล็บพุ่งแหวกอากาศหมายจะกระชากร่างของเณรน้อยให้แหลกเป็นจุย แต่เณรน้อยกลับสงบนิ่งไม่มีความหวาดหวั่นแม้แต่น้อย และเมื่อกรงเล็บของมันใกล้จะถึงตัวเณรน้อยก้าวเท้าถอยหลังหลบเพียงนิดเดียว ก็สามารถหลบกรงเล็บของมันได้อย่างเฉียดฉิว ชาวบ้านทุกคนได้แต่ยืนมองอย่างตกตะลึงงานด้วยใจที่ลุ้นระทึก เมื่อกรงเล็บของเจ้าอสูรร้ายผ่านร่างของท่านไปได้ ทุกคนต่างถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก แล้วเณรน้อยก็ท่องบนคาถาออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ จนเสียงดังกึกก้องกังวานโอมพุทธังปกาสิตังธัมมังสักการะวามะระวิชสะทระปัง เมื่อเณรน้อยท่องคาถาจบคาบแสงสีทองอารามก็พวยพุ่งออกมาจากฝ่ามือของท่าน เข้าไปปะทะร่างของเจ้าอสูรร้ายอย่างจัง มันร้องครวญครางออกมาอย่างเจ็บปวด อา นี่มันพลังอะไรกัน เจ้าอสูรกายร้ายมันพยายามที่จะพยุงตัวลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้ง แต่อำนาจของพระพุทธคุณของบทสวดคาถาทำให้มันอ่อนแรงลงเรื่อยๆไม่มีพละกำลังที่จะพยุงตัวลุกขึ้นมาได้ ผิวหนังของมันเริ่มไหม้เกรียมเพราะฤทธานุภาพจากลำแสงสีทองที่พวยพุ่งปะทะร่างของมันเป็นระยะ โอ้ยข้าร้อนเหลือเกิน เจ้าอสูรกายร้ายร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ดวงตาที่เคยแดงฉานเป็นประกายบัดนี้ค่อยๆเริ่มหม่นแสงลงทีละน้อย เหล่าชาวบ้านเมื่อเห็นว่าเจ้าอสูรกายร้ายกำลังจะสิ้นฤทธิ์ก็โห่ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ นี่ทุกคนเณรน้อยกำราบมันลงได้แล้วล่ะ ผู้ใหญ่หวังกล่าวบอกลูกบ้านอย่างปลาบปลื้มยินดี เณรน้อยก้าวเท้าเดินเข้าหาเจ้าอสูรร้ายที่บัดนี้มันทรุดร่างราบไปกับพื้นร่างกายสั่นสะท้านด้วยพลังแห่งธรรมะแล้วเณรน้อยก็กล่าวออกมาอย่างมีเมตตาว่า เจ้าถูกความโลภและโทสะเข้าครอบงำมานานมากแล้วอาตมาจะปลดปล่อยเจ้าให้หลุดพ้นจากความทุกข์นี้จงกลับสู่ภาวะเดิมเถิด ว่าแล้วเณรน้อยก็ยกมือขึ้นพนมท่องบนภาวนา ลำแสงสีทองก็ห่อหุ้มร่างของเจ้าอสูรกายร้าย เลยเริ่มกลืนกินพลังมืดสีดำไปทีละน้อย เจ้าอสูรกายร้ายจึงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ข้าข้ารู้สึกได้ถึงความสงบและความทุกข์ของข้ากำลังจะจางหายไป แล้วร่างของมันก็ค่อยๆกลายเปลี่ยนจากอสูรร้าย กลายเป็นวิญญาณของชายคนหนึ่ง ที่ตามเนื้อตามตัวเต็มไปด้วยรอยสัก มันนั่งคุกเข่าตรงหน้าของเณรน้อย แล้วเอ่ยขึ้นมาอย่างสำนึกผิดว่า ข้าขอขมาลาโทษจากเณรน้อยและทุกคนด้วยนะ ที่ข้าทำเรื่องชั่วช้าลงไป มันหันไปมองทุกคนนิดหนึ่ง ก่อนที่จะเล่าเท้าความหลังให้ฟังว่า เอ้ย เมื่อครั้งที่ข้ายังเป็นมนุษย์ ด้วยกิเลสที่แน่นหนา อยากเป็นใหญ่เป็นโต อยากร่ำรวยเหมือนคนอื่น จึงหันไปเรียนวิชาคาถาอาคมสายดำ เพื่อให้ตนเก่งกล้า เป็นที่นับหน้าถือตาของเหล่าชาวบ้าน แต่พอนานวันเข้ากลับใช้วิชาคาถาอาคมในทางที่ผิด โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันจะดีหรือชั่ว จนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่ว พวกเขาเหล่านั้นก็ต่างสาปแช่งข้าต่างๆนานา และในที่สุดผลกรรมก็ตามสนอง เมื่อข้าทำผิดข้อคารามจนของเข้าตัวจนถึงแก่ความตาย ด้วยแรงแค้นและคำสาปแช่งของชาวบ้าน ข้าจึงไม่ได้ไปผุดไปเกิด และในที่สุดดวงวิญญาณของข้ากลับกลายเป็นอสูรกายร้ายอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละ และข้าต้องขอขอบใจเณรมากนะ ที่ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของข้าให้หลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมนี้สักที เณรน้อยส่งยิ้มให้ด้วยความเมตตาก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า อืม ขอให้ท่านจงไปสู่สุคติเถอะ สิ้นคำพูดของเณรน้อย วิญญาณของชายชราผู้นั้นก็ค่อยๆจางหายไปในอากาศ เหล่าชาวบ้านจึงเข้ามาก้มกราบเณรน้อยด้วยความปลาบปลื้มยินดี พวกกับผมและชาวบ้านต้องขอขอบพระคุณเณรน้อยมากนะครับ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเราในครั้งนี้ หากไม่ได้ท่าน หมู่บ้านของพวกเราต้องพังพินาศเป็นแน่ เณรน้อยยิ้มออกมานิดหนึ่งก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า อาตมาเพียงตามตามหนทางแห่งธรรมะ ทุกสรรพชีวิตล้วนมีกรรมเป็นของตัวเองนะโยม ชาวบ้านทุกคนน้อมกราบเณรน้อยด้วยความเคารพ ก่อนที่จะไปช่วยกันทำบาดแผลให้คนบาดเจ็บ และนำศพคนตายไปฝัง จนแสงอรุณแรกเริ่มทอแสงเหนือขอบฟ้า มันเหมือนนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่หมู่บ้าน ส่วนเณรน้อยปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกสองคืน ก่อนที่จะขอลาญาติโยมเพื่อออกธุดงค์โปรดสัตว์ต่อไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ